สวัสดีค่ะ มาพบกับเล่นหุ้นไทยในต่างแดนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเปรียบเทียบหุ้น SET ร้อยนะคะ ก่อนกับหลังขึ้น XD ค่ะ ก็มาดูกันว่าหุ้น SET ร้อยของเราเนี่ยจะแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า ซึ่งเราก็จะเปรียบเทียบหุ้น SET ร้อยที่ขึ้น XD ในเดือนสิงหาคมค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สามสิบแปด ตัวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนั้น ก็รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และต้องบอกก่อนว่าราคาปัจจุบันที่เราใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นราคาปิดของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ อี พี จี ค่ะ ขึ้น XD ในวันที่ หนึ่ง นะคะ ราคาปิดวันก่อน XD คือ เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ และราคาปิดในวันขึ้น XD ก็ เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์เช่นกันค่ะ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ราคาปัจจุบัน เก้าบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ตัวที่สองนะคะ บี ที เอส ขึ้น XD วันที่ สาม สิงหา ราคาปิดวันก่อน XD แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ วันขึ้น XD แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ ก็ติดลบไป หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาปัจจุบันก็ แปดบาทสี่สิบ สตางค์นะคะ ตัวต่อมา เอส ซี จี พี ค่ะ ขึ้น XD วันที่ แปด สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD ห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ก็ยังบวกเพิ่มนะคะ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ต่อกันที่ เอส ซี ซี นะคะ ขึ้น XD เมื่อวันที่ สิบ สิงหา ราคาปิดวันก่อน XD สามร้อยหกสิบเก้า บาท ราคาปิดวันขึ้น XD สามร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ ก็ติดลบไป หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และราคาปัจจุบันก็ร่วงลงมาอีกค่ะ เหลือ สามร้อยห้าสิบแปด บาทค่ะ ตัวต่อมา พี ที ที อี พี นะคะ ขึ้น XD สิบห้า สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ราคาปิดวันขึ้น XD หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ ก็ติดลบไป สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อมานะคะ อาร์ ซี แอล ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจ่ายปันผลต่อหุ้นสูงมาก ขึ้น XD เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหานะคะ ราคาก่อน XD สามสิบแปด บาท ราคาปิดวันขึ้น XD สามสิบห้า บาทยี่สิบห้า สตางค์ ติดลบไปถึง เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งราคาปัจจุบันก็ร่วงลงมาอีกนะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อกันที่ Advance นะคะ ขึ้น XD วันที่ สิบเก้า สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD อยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ แล้วก็ราคาปิดวันขึ้น XD นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ติดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในวันเดียว ราคาปัจจุบันก็ยังร่วงลงมาอีกอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทค่ะ หุ้นตัวต่อมานะคะ เค ซี อี ค่ะ ขึ้น XD ยี่สิบสอง สิงหา ราคาก่อนขึ้น XD ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ ส่วนราคาวันขึ้น XD ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ เปลี่ยนแปลงไปลบ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ต่อที่ Synnex นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD สิบเก้า บาทค่ะ ก็ติดลบไป สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นมานะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ บาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อมานะคะ ที ยู ค่ะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ราคาปิดก่อน XD นะคะ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD สิบเจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ ก็ติดลบอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และราคาปัจจุบัน สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อกันที่ บี แอล เอ นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสาม สิงหา ราคาก่อนขึ้น XD สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาปิดของวันขึ้น XD สามสิบหกบาทหกสิบห้า สตางค์ ก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อมานะคะ วัน อี ค่ะ ขึ้น XD ยี่สิบสาม สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD เก้าบาทหกสิบ สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ก็ติดลบไป หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าราคาปัจจุบันนะคะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สิบ บาทสิบ สตางค์ค่ะ มาที่ศุภาลัยนะคะ ขึ้น XD ยี่สิบสาม สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD ยี่สิบ บาทสามสิบ สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD สิบเก้า บาทหกสิบ สตางค์ เปลี่ยนแปลงไปลบ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคายังร่วงลงมาอีกนะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบเก้า บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ มาที่ เอส ที เอ นะคะ ขึ้น XD ยี่สิบสาม สิงหา ราคาปิดก่อนวันขึ้น XD ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ ค่ะ ราคาปิดวันขึ้น XD ยี่สิบเอ็ด บาทสิบ สตางค์ เปลี่ยนแปลงลบ ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าราคาปัจจุบันนะคะ ก็เด้งขึ้นกลับมาค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทหกสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ เอส ที จี ที ค่ะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสาม สิงหา ราคาก่อนขึ้น XD สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ราคาวันขึ้น XD สิบสี่ บาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ก็ติดลบไปถึง ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ราคาปัจจุบันก็ยังร่วงลงไปอีกเหลือ สิบสี่ บาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ต่อกันที่ ซี เอช จี นะคะ ขึ้น XD ยี่สิบสี่ สิงหา ราคาปิดก่อนวันขึ้น XD สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ ก็ติดลบไป หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ และต่อที่ InTouch ค่ะ ขึ้น XD เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะคะ ราคาปิดก่อนขึ้น XD อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ราคาปิดในวันขึ้น XD คือ เจ็ดสิบสาม บาทยี่สิบห้า สตางค์ ก็ติดลบไป สาม จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาปัจจุบันก็ร่วงลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ มาต่อกันที่ เจมาร์ท นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ราคาปิดก่อนวันขึ้น XD คือ ห้าสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD ห้าสิบ บาท ก็เปลี่ยนแปลงไปติดลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และราคาปัจจุบันนะคะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทค่ะ หุ้นตัวต่อมานะคะ เจ เอ็ม ที ค่ะ ก็ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ เช่นกันค่ะ ราคาปิดก่อนขึ้น XD คือ เจ็ดสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD คือ เจ็ดสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ก็ติดลบไป หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าราคาก็เด้งกลับมาสูงกว่านะคะ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด บาทค่ะ หุ้นตัวต่อมานะคะ เมกะค่ะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ ราคาปิดก่อนวันขึ้น XD สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ติดลบไป หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เท่ากับวันก่อนขึ้น XD ค่ะ มากันที่โอสถสภานะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD สามสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD สามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เปลี่ยนแปลงติดลบไป หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ต่อกันที่ คิว เอช นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ราคาก่อนขึ้น XD สองบาท สิบแปด สตางค์ ราคาในวันขึ้น XD สองบาท สิบหก สตางค์ ติดลบไป ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองบาท สิบหก สตางค์ค่ะ และซิงเกอร์นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ราคาปิดวันก่อน XD สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ราคาปิดในวันขึ้น XD สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ ก็บวกเพิ่มไป ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และราคาปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาทค่ะ ต่อที่อมตะนะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบห้า ราคาปิดก่อน XD นะคะ ยี่สิบ บาท สิบ สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD ยี่สิบ บาท ติดลบไป ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และปัจจุบันราคาอยู่ที่ ยี่สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ มาต่อที่ B Grim นะคะ ก็ขึ้น XD เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาที่ผ่านมาค่ะ ราคาปิดวันก่อน XD คือ สามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD ก็ สามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ ต่อมานะคะมาที่ บี เอช ค่ะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบห้า สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD สองร้อยสิบเอ็ด บาท ราคาปิดในวันขึ้น XD สองร้อยสิบเก้า บาท ก็บวกเพิ่มขึ้น สาม มจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยสิบหก บาทค่ะ ต่อมานะคะ แอล เอช ค่ะ ขึ้น XD ยี่สิบห้า สิงหา ราคาปิดก่อน XD แปดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ราคาปิดในวัน XD แปดบาทแปดสิบ สตางค์ ก็ติดลบไป หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อที่ ซี บี จี นะคะ ขึ้น XD ยี่สิบหก สิงหา ราคาปิดก่อน XD หนึ่งร้อยหก บาท ราคาปิดในวันขึ้น XD หนึ่งร้อยสาม บาท ติดลบไป สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาปัจจุบันก็ลงมาอีกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทค่ะ ต่อที่ ซี เค นะคะ ขึ้น XD ยี่สิบหก สิงหา ราคาปิดวันก่อน XD ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD ยี่สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ต่อมานะคะ หุ้น Ford นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบหก สิงหา ราคาปิดก่อน XD ก็คือ ห้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD ห้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ได้ทั้งปันผล ได้ทั้งราคาหุ้นขึ้น และถ้าเกิดใครถือมาถึงวันนี้นะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอีกค่ะ ต่อกันที่ ออริ นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบหก สิงหาค่ะ ราคาปิดก่อน XD สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ ราคาปิดวัน XD สิบ บาท สามสิบ สตางค์ ติดลบไป ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน สิบ บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ ต่อที่ พี เอส แอล นะคะ ขึ้น XD ยี่สิบหก สิงหา ราคาปิดวันก่อน XD สิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD สิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ ก็ติดลบไป สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และราคาปัจจุบันก็ร่วงลงมาอีกค่ะ อยู่ที่ สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ต่อที่ ที คิว เอ็ม นะคะ ขึ้น XD วันที่ ยี่สิบหก ราคาปิดก่อน XD สี่สิบสาม บาท ราคาปิดในวันขึ้น XD ก็ สี่สิบสาม บาทค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนราคาปัจจุบันร่วงลงมานิดหน่อยอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ต่อที่ บี ซี พี จี นะคะ ขึ้น XD สามสิบ สิงหา ราคาปิดก่อน XD คือ สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD สิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ติดลบไป หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ และราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบ บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ ต่อที่ ซี พี เอฟ นะคะ ขึ้น XD สามสิบ สิงหาเช่นกันค่ะ แล้วก็ราคาปิดก่อน XD อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ส่วนราคาปิดในวันขึ้น XD อยู่ที่ ยี่สิบหก บาทค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ ยี่สิบหก บาทค่ะ ต่อกันที่ ไอ วี แอล นะคะ ขึ้น XD สามสิบ สิงหา ราคาปิดวันก่อน XD สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD อยู่ที่ สี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ก็ติดลบ หนึ่ง จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วมาต่อที่หุ้นที่ขึ้น XD ไปเมื่อวานนะคะ บี ซี เอช ค่ะ ขึ้น XD สามสิบเอ็ด สิงหา ราคาปิดก่อนขึ้น XD อยู่ที่ สิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ ราคาปิดวันขึ้น XD คือ สิบแปด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ติดลบไป หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน สิบแปด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ บี ซี พี ค่ะ ขึ้น XD วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา ราคาปิดวันก่อน XD อยู่ที่ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาปิดในวันขึ้น XD สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ติดลบไปถึง สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาปัจจุบันก็คือ สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ นี่นะคะก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับเปรียบเทียบราคาก่อนแล้วก็ราคาปิดในวันขึ้น XD ของหุ้น SET100 ในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีทั้งหมด สามสิบแปด ตัวด้วยกัน หลังจากเปรียบเทียบดูแล้วนะคะ เราก็จะสามารถวางแผนได้ว่าครั้งหน้าถ้าเกิดมี XD ขึ้นมาอีกจ่ายปันผลอีกเนี่ยหุ้นแต่ละตัวจะไปในทิศทางไหนนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ สำหรับวันนี้เล่นหุ้นไทยในต่างแดนขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ